การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งให้สมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนในโอกาสต่างๆ เขาบอกว่าของใช้ของตกแต่งที่สามารถประดิษฐ์ได้ด้วยตนเอง และมอบให้สมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนในโอกาสต่างๆ มีหลากหลายรูปแบบ เขาบอกว่าการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งทุกชิ้นงานจำเป็นต้องใช้ความรู้หลายอย่างเพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพ ประหยัดแรงงาน ประหยัดเวลา และประหยัดค่าใช้จ่าย รวมไปถึงได้ผลงานที่มีคุณภาพ เช่น ทักษะการสร้างชิ้นงาน แผนภาพความคิด กระบวนการเทคโนโลยีไปดูรูปทางซ้ายมือของนักเรียนนะคะ คือ ภาพประติด ต่อไปคือกล่องใส่ของ ต่อไปดอกไม้ประดิษฐ์ ลำดับต่อไปโคมไฟฟ้า กระป๋องออมสินและเครื่องแขวน อันนี้จะเป็นตัวอย่างงานประดิษฐ์ต่างๆนะคะ ถ้าพูดถึงในชั่วโมงนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องทักษะการสร้างชิ้นงาน เขาบอกว่าทักษะหมายถึงความชำนาญ ซึ่งการประดิษฐ์ชิ้นงานใดๆก็ต้องตามความจำเป็น ต้องใช้ทักษะหลายอย่างร่วมกัน เช่น การตัด การเจาะ การทาสี ซึ่งทักษะการสร้างชิ้นงานของระดับชั้นป.6 เราจะมีกัน 3 ทักษะ ไปดูทักษะที่1นะคะ คือทักษะการตัด เป็นความชำนาญในการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือในการตัดวัสดุต่างๆ ให้ขาดออกจากกันดังตัวอย่าง ภาพทางซ้ายมือนะคะ เด็กๆ ภาพทางซ้ายมือก็จะเป็นการใช้กรรไกรตัดกระดาษ อันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องมือก็คือกรรไกร ต่อไปภาพตรงกลาง ภาพที่2ค่ะก็คือการใช้เลื่อยตัดไม้ วัสดุอุปกรณ์ก็คือเลื่อยนั่นเอง ต่อไปภาพที่3ก็คือการใช้คีมตัดลวด วัสดุอุปกรณ์ก็คือคีมตัดลวด ต่อไปทักษะที่2ก็คือทักษะการเจาะ เป็นความชำนาญในการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือที่มีความแหลมคม สามารถเจาะวัสดุต่างๆให้เป็นช่องหรือเป็นรูดังตัวอย่าง ภาพทางซ้ายมือนะคะ เด็กๆ ภาพที่1ก็คือการใช้เครื่องเจาะกระดาษก็จะเป็นเครื่องแบบนี้ ต่อไปภาพที่2การใช้เครื่องเจาะตาไก่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็เจาะให้มันเป็นรูๆเหมือนกัน การใช้งานก็ต่างกัน ต่อไปการใช้สว่านไฟฟ้า อันนี้ก็จะอยู่ในพวก พวกประดิษฐ์เฟอร์นิเจอร์หรืองานช่างต่างๆ ต่อไปไปดูทักษะที่ 3 ก็คือ ทักษะการทาสีหรือ paint เป็นความชำนาญในการใช้สีชนิดต่างๆ และอุปกรณ์ทาสี เพื่อตกแต่งชิ้นงานให้สวยงามดังตัวอย่าง ภาพทางด้านซ้ายนะคะคือ การใช้พู่กันทาสีชิ้นงานขนาดเล็ก วัสดุอุปกรณ์ก็จะเป็นพู่กัน ต่อไป การใช้เกรียง เพ้นสีชิ้นงานขนาดเล็ก วัสดุอุปกรณ์ก็คือเกรียงจะมีลักษณะแบบนี้ เป็นปลายแหลมๆแบนๆ ต่อไป ภาพที่ 3 ก็คือการใช้แปรงทาสี ทาสีชิ้นงานขนาดใหญ่ วัสดุก็คือ อันนี้นั่นเอง อุปกรณ์ก็คือแปรงทาสี